สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านแลวก็นักเรียนทุกคนนะครับในวันนี้นะครับพบกับครูนัทกับไรประชาคณิตศาสตร์ชั้นประฐมศึกษาปีที่สามครับซึ่งเป็นวันแรกนะครับของการเปิดภาคเรียนที่2ปีการศึกษา2564นะครับเราจะยังอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มที่1นะครับเพราะว่าเรายังเรียนไม่จบนะครับยังเหลืออยู่1เรื่องก็คือเรื่องของเศษส่วนนะครับมาดูกันเลยนะครับในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้นะครับเราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ และเรียงลําดับดูตรงนี้นะครับเรียงลําดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันนะครับมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับหน้า148นะครับเขาจะให้มาเป็นรูปภาพอย่างนี้นะครับให้เราเติมลงไปนะครับโจทย์นะครับบอกว่าเขียนเศษส่วนแสดงจํานวนของส่วนที่ระบายสีและเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงไปนะครับให้เราเติมเลขลงไปในช่องนี้นะครับ ช่องว่างๆนะครับแล้วก็เขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงไปนะครับในช่องสี่เหลี่ยมมาดูข้อหนึ่งนะครับถ้าอันดับแรกนะครับเราต้องนับก่อนเห็นไหมครับที่เราเคยทํามาในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับมาดูอันที่1นนะครับว่ามีเศษเท่าไหรส่วนเท่าไรนะครับ1 2 3 4 5มี่ห้ามีทั้งหมด5ส่วนเราก็ใส่5ไว้ก่อนนะครับแล้วดูที่ระบายสีสีเหลืองๆนี่ครับมี1มี1 ช่องก็จะได้เป็น1อ่านว่าเศษ1ส่วน5มาดูอันต่อไปครับนับก่อนนะครับมีกี่ช่อง1 2 3 4 5 6 7มี่้า семь. มีดช่องก็ใส่ส่วน7ไว้ก่อนนะครับมาดูว่าระบายสีกี่ช่องอ่าระบายสี1ช่องก็ใส่1ไว้็นะครับก็นำเลขนะครับมาเติมลงมาเป็นเศษส่วนนะครับเศษ1ส่วน5ตัวล่างก็เป็นเศษ1ส่วน7 ทีนี้เรามาพิจารณานะครับว่าเศษหน่งส่วนห้ากับเศษหนึ่งส่วนเฝั่งไหนมากกว่าฝั่งไหนน้อยกว่านะครับคุณครูจะสอนวิธีสังเกตนะครับให้ดูส่วนที่ระบายสีถ้าคุณครูปิดตรงนี้ไว้เห็นไหมครับสีเหลืองกับสีส้มสีไหนมากกว่าครับอ่าสีเหลืองมากกว่าเห็นไหมครับฉะนั้นก็เลยหันหน้ามาหาสีเหลืองแบบนี้ครับนะข้ออื่นๆก็เช่นกันนะครับ ข้อสังเกตง่ายมากเลยนะครับถ้าเราดูจากสายตาเห็นไหมครับสีชมพูกับสีเขียวชมพูมากกว่าอยู่ดีเห็นไหมครับสีส้มกับสีฟ้าอ่าสีสีฟ้ามากกว่าเห็นไหมครับสีม่วงกับสีเขียวอ่าอันไหนมากกว่านะครับก็หันหน้าไปหาฝั่งนั้นสรุปนะครับตรงนี้คุณครูจะสรุปให้ฟังว่าเอ่อการเรียงลําดับเศษส่วนนะครับหรือการเปรียบเทียบนั่นเอง ถ้าเกิดข้างบนคุณครูจะให้ข้างบนนะครับเราจะเรียกว่าตัวเศษข้างล่างก็คือตัวส่วนใช่ไหมครับถ้าข้างบนเท่ากันเห็นไหมครับ1กับ1เท่ากันให้เรามาดูข้างล่างนะครับถ้าข้างล่างน้อยกว่าตรงนั้นก็คือจะมากกว่านั่นเองงงไหมครับอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าข้างบนเท่ากันให้เรามาดูข้างล่าง ข้างล่างตรงไหนน้อยกว่าตรงนั้นมันจะเป็นมากกว่านะครับมันจะสลับกันนะครับไม่งงนะครับอ่าหน้านี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับอ่าข้อหนึ่งเห็นไหมครับข้างบนเท่ากันอ่าให้เรามาดูข้างล่างตรงไหนน้อยกว่าครับสามกับห้าอ่าสามน้อยกว่ามันก็จะมากกว่าอย่างนี้เห็นไหมครับ มาดูอีกหนึ่งข้อดูข้อ6นะครับเห็นไหมครับเศษ9ส่วน12เศษ9ส่วน18ข้างบนคือ9เท่ากันให้มาดูข้างล่าง12กับ18อันไหนน้อยกว่าครับอ้าว12น้อยกว่าให้มันอ้าปากมาหาฝั่งน้อยครับตรงนี้เราจะอ่านได้ว่าเศษ9ส่วน12มากกว่าเศษ9ส่วน18นั่นเองนะครับลองไปทำดูนะครับ ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับคุณครูจะไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับนักเรียนสามารถกลับมาดูย้อนหลังนะครับที่คุณครูคสอนไปนะครับการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับและเรียงลําดับที่มีตัวเศษเท่ากันตัวเศษก็คือตัวข้างบนนะครับเขาบอกว่าให้เรียงลําดับเศษส่วนจากมากไปน้อยเดี๋ยวคุณครูจะวงกลมไว้นะ จากมากไปน้อยนะครับจำได้ไหมครับเมื่อกี้อันไหนน้อยสุดอ่ามันจะมากกว่าใช่ไหมครับถ้าข้างบนเท่ากันให้มาดูข้างล่างนะครับอันไหนน้อยสุดครับ6 9 1อ่านี้เขาเรียงมาให้แล้วเรียบร้อยครับ4เศษ4ีส่วนหต่อไปครับเียนห่างกันหน่อยนะครับเศษ4ส่วน9 โอ้อันนี้คุณครูเขียนติดกันหน่อยเดี๋ยวคุณครูขอย้ายมาตรงนี้นะครับเศษสี่ส่วนหกเศษสี่ส่วนเก้าแล้วก็เศษสี่ส่วน 11. สิบเอ็ดเสร็จแล้วครับอันนี้ไปเรียงเองนะครับคุณครูไม่บอกนะครับต่อไปมาดูตรงนี้ครับข้อสองเรียงลำดับเศษส่วนเหมือนเดิมนะครับแต่ตรงนี้ให้เรียงจากน้อยไปมากเมื่อกี้จากมากไปน้อยต่อไปจากน้อยไปมากนะครับ เอาข้อ3แล้วกันนะครับอ่าข้อ4นี้ให้เราเติมเลขนะครับให้เราเติมเลขลงไปในช่องว่างแล้วก็มาเลียงใหม่นั่นเองนะครับครูขอทําข้อ3ให้ดูแล้วกันนะครับเอ่อถ้าข้างบนเท่ากันเห็นไหมครับเ9 9 9 9เท่ากันทุกตัวเลยให้เรามาดูข้างล่างนะครับตัวไหนน้อยสุดมันจะมากที่สุดเห็นไหมสิบเอ็ดน้อยที่สุด11จะมากที่สุด11จะต้องมาอยู่ท้ายสุดเลยครับแล้วตัวไหนมากที่สุด 17ใช่ไหมครับ17มากที่สุดมันจะเป็นตัวที่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับอ่าตรงนี้ก็แสดงว่า17มากที่สุดอ่าเศษเก้าส่วนสิบเจ็ดเสร็จแล้วตัดทิ้งแต่วจะงงต่อไปตัวไหนครับเหลือตัวไหนอ่านนี่ครับสิบสี่เศษเก้าส่วนสิบสี่ตัดทิ้งครับต่อไปครับอ่านนี่ครับสิบสามเศษเก้าส่วนสิบสามแล้วก็ตัดทิ้งครับ เหลือิกับ12อ่า12ครับเศษ9ส่วน12แล้วก็เศษ9ส่วน11เสร็จแล้วครับเรียบร้อยแบบนี้นะครับเราจะเรียกว่าการเรียงลำดับเศษส่วนนะครับจากน้อยไปมากนะครับมาดูหน้าต่อไปนะครับอันนี้นะครับขึ้นเรื่องใหม่ก็คือการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนเท่ากันในที่นี้หมายถึงข้างล่างนะครับตัวข้างล่างข้างบนคือตัวเศษข้างล่างคือตัวส่วนนะครับการบวกเศษส่วนก็คือการบวกจํานวนปกตินะครับจํานวนนับทั่วไปนะครับเอาเศษมาบวกกันแล้วก็คงตัวส่วนเท่าเดิมนะครับอันนี้คือครูสอนวิธีรัดนะครับเห็นไหมครับ3บวก1บวกได้เลยครับเท่ากับเท่าไหร่4 5บวก5้เท่ากับ10ได้ไหมผิดนะครับ ให้คงส่วนเดิมนะส่วนมากนักเรียนมักจะผิดตรงนี้นะครับ3ามบวก1เท่ากับ4ี่ห้าบวก5เท่ากับ10อย่างเงี้ยผิดเลยนะครับทำไมถึงเป็นเศษ4ี่ส่วนห้าอ่ะเห็นไหมครับเศษ3ส่วนห้าเห็นไหมครับสีน้ำเงินมีเท่าไหร่ครับสีน้ำเงินมี3ามก็คือข้างบนเห็นไหมเศษ1ส่วน5้าเศษ1ก็คือสีแดงนะครับทั้ง2อันนี้เวลาระบายสีก็จะได้1 2 3 4สามี่ก็คือตรงนี้นั่นเอง นะครับส่วน5 5ก็คือจํานวนส่วนทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5สองสา่เห็นไหมครับส่วน5้นั่นเองนะครับอย่าเอาไปส่วน10นะครับตัวนี้ให้เรามัดระวังดีๆนะหลักการง่ายๆนะครับก็คือการบวกเศษส่วนนะครับให้นําเศษมาบวกกันแล้วส่วนคงเดิมนะครับอย่างนี้เช่น1นบวกสเท่ากับหแล้วก็ส่วน7เหมือนเดิม8ปดบวกสเท่ากับสิแล้วก็ส่วนคงเดิมอย่างนี้นะครับเป็นต้น มีตัวหนึ่งนะครับคุณครูจะสอนเพิ่มเติมตรงนี้นะครับออ6ส่วน9บวก3ส่วน9วนะครับก็นำ6บวก3เลยครับ6บวก3เท่ากับ9 9ส่วน9เหมือนเดิมนะครับอย่าเอาไปส่วน18นะครับคำว่าหรือนะครับนักเรียนหรือผู้ปกครองหลายคนอาจจะงงหรือนี้ก็คือ1ครับนะ อันนี้คือกฎของคณิตศาสตร์นะครับเขาจะบอกว่าอะไรก็ตามส่วนตัวมันเองจะได้เท่ากับ1 5ส่วน5เท่ากับ1 8ส่วน8เท่ากับ1 10ส่วน10เท่ากับ1 100ส่วน100ก็เท่ากับ1นะครับก็คือตรงนี้นั่นเองนะเวลาเรานับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ี่้าทั้งหมดมันมี9้าช่องแล้วมันก็ระบายสีทั้งหมด9้าช่องเลยแล้วก็เราลองเราลองนับลบขีดออกจะเห็นว่า ทั้งหมดเนี้ยก็คือ 1, 1>, 1นั่นเอง1ช่อง1ช่องเต็มนั่นเองนะครับมันก็คือ1นะเราจะไม่นิยมใช้เป็นส่วนศูนย์นะครับจะไม่มีส่วน,นศนูมมยนย์นะครับทางคณิตศาสตร์จะไม่มีความหมายนะครับนะครับอย่างเช่น5้ส่วนศูนย์อย่างเงี้ยแปส่วนศูนย์อย่างเงี้ยจะไม่มีความหมายนะครับนะให้จําไว้ว่าส่วนมันเองนะครับจะได้เท่ากับ1นนะครับสำหรับคุณครูก็มี คลิปอธิบายเพิ่มเติมนะครับในวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับถ้านักเรียนคนใดไม่เข้าใจยังไงก็สามารถทักมาสอบถามคุณครูส่วนตัวได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ